สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันกับพรรธน์พลออนทัวร์นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวมา เจอกันอีกแล้วนะครับ EP นี้หลังจากที่ผมมารีวิวที่ร้านเฮียสาโรจน์นะครับ ผมก็จะ เดินทางต่อไปที่มุกดาหารนะครับ เพื่อที่จะไปรอรับรถไถเมสซี่ที่มุกดาหารนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าผมจะเดินทางใช้เส้นทางไหนไปที่ขอนแก่นแล้วก็ไปที่มุกดาหารนะครับ เดี๋ยวไปรับชมเส้นทางที่ผมไปพร้อมๆกันกับพรรธน์พลออนทัวร์ครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาถึง จัตุรัสแล้วนะครับ อำเภอจัตุรัส ใช่หรือเปล่า ตรงนี้ก็ถ้าเลี้ยวซ้าย อันนี้หนองบัวโคกอ๋อเขาเรียก หนองบัวโคกครับเลี้ยวซ้ายไปอำเภอเทพสถิตเลี้ยวขวาไปนครราชสีมา มีสายเข้าอยู่ ไปครับทุกคนก็เดินทางต่อครับ เดี๋ยวผมจับ GPS ก่อนผมลืมไป เดี๋ยวผมลองจับ GPS ก่อนว่า ผมจะ วิ่งไปเส้นทางไหนใกล้ที่สุดนะครับ อ๋อขึ้นไปนู่นจัตุรัสไปแยกจัตุรัสไป เดินทางกันต่อครับทุกคนกับพรรธน์พลออนทัวร์ครับไปเลย ไปเลย ขณะนี้ผมก็เดินทางมาถึง อำเภอจัตุรัสนะครับก็เมื่อสักครู่นี้ ข้ามทางรถไฟ ทางรถไฟตรงนี้ไปไหนเนี่ยจัตุรัส เส้นนี้ไปไหน รถไฟ ตรงจัตุรัสไปโคราช ขวามือไปทางโคราช จากนี้น่าจะมาจาก ลำนาลายหรือเปล่า เพราะว่าถ้ากรุงเทพโคราชมันอยู่ตรงโน้นอ่ะที่ผมผ่านมาก่อนถึงด่านขุนทดนี่แหละ นี่ก็ไฟแดงฮะไฟแดงจัตุรัส ไฟแดงจัตุรัสฮะ เลี้ยวขวาไปก็ ไปออกอะไรนะโน่นเนี่ยไป อำเภอโนนไทยนะ ไปอำเภอโนนไทย ใช่ไหมข้างหน้ายังไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวยังไม่ถึงอันนี้ตรงซ้ายมือ ยังไม่อันนี้เป็นสามแยกซ้ายมือ ตัวอำเภอจัตุรัส นี่ก็ถึงสามแยกครับ อันนี้สามแยกเลี้ยวซ้ายไปหนองบัวระเว ตรงไปก็ไปชัยภูมิ ทางหลวงหมายเลข201อ่ะ ซ้ายมือนี่ผมเคยไปหลายครั้งแล้วถ้าเวลาผมจะกลับบ้านผมจะใช้เส้นทางเนี้ยเลี้ยวซ้ายออกไปหนองบัวระเวนะแล้วก็ไป เขาบางเหยไปออกสี่แยกหนองบัวนะครับ ไปสี่แยกลาไปแยกลาหุนก่อนนะอำเภอบึงสามพันแล้วก็ตรงไปที่สี่แยกหนองบัวนครสวรรค์เลี้ยวขวาขึ้นเขาทราย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิ นี่ก็เข้ามาตั้งนานแล้วแหละครับชัยภูมิตั้งแต่อำเภอจตุรัสแล้ว แต่ว่ากำลังจะมามีป้ายครับ ฝนตก2-3 วันมานี้ก็ ดินชุ่มฉ่ำหมดทั่วประเทศเลยดูคิดว่านะฮะ ก็เมื่อเช้านี้ที่ปราจีนก็ น้ำเต็มเลย จะเข้าเมืองชัยภูมิแล้วครับแต่ผมไม่เข้า ผมจะออกทางเลี่ยงเมืองฮะ ออกทางเลี่ยงเมืองจะง่ายกว่า ทีนี้ศูนย์คูโบต้าศูนย์คูโบต้าชัยภูมิ ยังไม่ถึงทางเลี่ยงเมือง โอ้เจริญเร็วเนาะเมื่อก่อนเนี่ยผมวิ่งเส้นนี้ นานแล้วไม่ได้มาหลายปีหลายสิบปีแล้ว นี่ข้างหน้านี่เป็นทางเลี่ยงเมืองชัยภูมินะฮะ ถ้าตรงไปก็เข้าไปในเมืองชัยภูมิถ้าเลี้ยวซ้ายก็ ออกไปหนองบัวระเวกลับไปทางภักดีชุมพลได้เลี้ยวขวาก็ไปแก้งสนามนางฮะ ไปแก้งสนามนางไป บัวใหญ่ ผมต้องเลี้ยวขวานะครับเพราะว่าผมจะไม่เข้าในตัวเมืองนะผมจะออกทางเลี่ยงเมือง มันจะวิ่งสะดวกกว่า ผมไม่ค่อยขับรถในตัวเมืองสักเท่าไหร่รถมันเยอะ มันก็ทำเวลาได้ช้าด้วย นครสวรรค์ชัยภูมิขอนแก่น นี่เขาเรียกรถกล้วยหอมนะ บรรทุกปูนซีเมนต์ บรรทุกได้สองอย่างนะรถประเภทนะคือบรรทุกปูนซีเมนต์กับบรรทุกเขาเรียกอะไรนะ ไฟแอดนะหรือว่าขี้เถ้าอะไฟแอด ขี้เถ้าของ เหมืองถ่านหินหรือว่าโรงงานโรงไฟฟ้าแม่เมาะ จตุรัสไอ้รถมือสองหรือเปล่าคราวนี้ถึงแยก สี่แยกเลี่ยงเมืองอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็เข้าเมืองชัยภูมิ เลี้ยวขวาก็ไปแก้งสนามนางนะครับ เลี้ยวขวาไปแก้งสนามนางไป อำเภอบัวใหญ่ ไปศรีดานะ ไปประทาย ออกไปทางโน้นได้อุบลนะ แต่ว่าช่วงแก้งสนามนางเขากำลัง ทำทางสี่เลนอยู่มาคราวที่แล้วเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทางวิ่งลำบากมาก ผมมาช่วงหน้าอ้อยอะนะช่วงหน้าอ้อยน่าจะเป็นช่วง ต้นปีหรือปลายปีนี่แหละนะ ช่วงต้นปีใหม่อะรถอ้อยกำลังวิ่งกันเลยแล้วก็ทางมันกำลัง ทำใหม่ด้วยก็เลยช้าแซงก็แซงไม่ได้รถอ้อยวิ่งเต็มถนนก็ลำบากนี่ก็หลายเดือนแล้วก็น่าจะ เสร็จไปเยอะแล้วก็อีกอย่างคืออ้อยไม่ ปิดหีบไปแล้ว นี่เขาขายอะไรแดงๆเอาถั่ว ถั่วถั่วถั่ว ไม่เอาหรอกค่ะถั่ว ขณะนี้ผมก็ยังอยู่บนถนนหลวงหมายเลข201นะ จากชัยภูมิไป ชุมแพถนนเส้นนี้ ผ่านแก้งคอ ผ่านภูเขียวนะไปชุมแพ ไปถึงชุมแพก็ถ้าเลี้ยวขวาก็ย้อนกลับก็ขอนแก่น ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ ไปคอนสารนิดนึงแล้วก็ข้ามไปนู่นเลยฮะ เขาน้ำหนาว แต่ผมไม่ได้ไปถึงชุมแพ ผมก็ต้องไปเลี้ยวขวาที่อำเภอพยุหคีรีก่อน ไม่ใช่พยุหคีรีแต่ อำเภอมัญจาคีรีฮะเนี่ยเลี้ยวไปมัญจาคีรีขอนแก่น นี่แยกนี้เขาเรียกแยกซับคูหาสวรรค์นะ ตำรวจภูธรก็ตั้งด่าน ตรวจจับความเร็ว เลี้ยวขวานี้นะครับ ขอนแก่น หม่ำอะไรหม่ำเนี่ย วันนั้นคนที่แล้วซื้อไปหม่ำที่ชัยภูมิก็ ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลย เอาไปก็คนที่บ้านทำกินไม่เป็น นี่เลี้ยวขวาไปขอนแก่น ไปมัญจาคีรีนะ ไฟเขียวแล้วครับ ทางสี่เลนเช่นกันนะ นี่ก็กำลังทำใหม่ๆอ่ะไม่กี่ปีมานี้นี่เอง ตอนนี้ผมก็มาถึง ทางเข้า มัญจาคีรีแล้วนะครับมัญจาคีรีก็เลี้ยวขวาตัวอำเภอนะฮะ มันก็จะออกทางซ้ายมือ ออกไปทาง ชนบทนะฮะ ชนบทขอนแก่น ติดไฟแดง ขณะนี้ผมก็วิ่งอยู่บนถนนเส้น คอนสวรรค์ไปมัญจาคีรีนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นทางหลวงหมายเลขที่เท่าไหร่แต่ข้างหน้าไฟแดงข้างหน้าของผมนั่นก็คือ อำเภอโคกโพชัยนะ อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นละเข้าเขตจังหวัดขอนแก่นละบ้านโคกนะฮะ คนบ้านโคกอ๋อตำบลบ้านโคกอยู่นี่นี่เอง ตำบลบ้านโคก คนโคกขอนแก่น โคกโพชัย คอนสวรรค์ มัญจาคีรีตรงไป ตัวอำเภอมัญจาคีรีอยู่ทางด้านขวามือของผมนะ ข้างหน้าจะเป็นสามแยก ถ้าเราเลี้ยวขวาแล้วก็มามัญจาคีรีออกไปบ้านไผ่เมืองพลโน้น ถ้าเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะไปชนบท นี่คือ เส้นทางการ เดินทางของผมนะครับจากด่านขุนทดมาที่ ขอนแก่นแล้วก็จะตรงไปที่มุกดาหารนะครับ ขอนแก่นไปอีก55กิโลอ่ะ บ้านทุ่ม42ขอนแก่นอีก55กิโลเมตร วิ่งถนนหนทางในประเทศไทย ก็สบายอกสบายใจดี เพราะว่า ทางประเทศไทยบ้านเราก็อย่างที่เห็นนะถึงแม้ว่าจะเป็นในชนบทแต่ก็ลาดยาง คอนกรีตแทบจะหมดละ ไอ้ที่ว่าไปแบบกาซิลิที่ว่าหลงไปในป่าในดอยนั่นก็คือสุดๆนั่นแหละ <laughs> สุดๆจริงๆแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันไปเรื่อยๆครับกับบรรยากาศพรรธน์พลออนทัวร์ครับพาทัวร์อีสานอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ ตรงนี้บริเวณไหนนะ ไม่เคยมาตรงนี้น่าจะเป็น พระยืนหรือเปล่า เดี๋ยวดู อะไรที่มันเป็นจุดเด่นที่มันจะบอกได้ว่า จุดนี้คือ บ้านนั้นอะไร มาเลย อ๋ออำเภอพระยืนนะผมว่าแล้ว อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นนี่ก็มีหลายอำเภอเหมือนกันแต่อำเภอแต่ละอำเภอนี่ก็ ไม่ได้ใหญ่เหมือนสมัยก่อนนะครับบางทีก็เป็นตำบล เจริญขึ้นก็ขยายเป็นอำเภอ อำเภอพระยืน พระท่านไม่เหนื่อยพระท่านไม่เมื่อยขาท่านก็เลยยืน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะขอ จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ระหว่าง การเดินทางของผม จากด่านขุนทดไปทางที่ขอนแก่นตอนนี้ก็ มาถึงที่อำเภอพระยืนแล้วเลยพระยืนมาก็จะเลี้ยวขวา เข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมทางพัดพลออนทัวร์ครับทางช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นไป จังหวัด มุกดาหารครับ คลิปนี้พัดพลออนทัวร์สวัสดีครับ